เรามาดูประเด็นศัตรูพืชที่สำคัญในช่วงนี้นะครับ ก็เนื่องจากทุเรียนดอกรุ่นที่สอง คือรุ่นแรกหรือรุ่นหนึ่งรุ่นสองนี่ก็รวมอยู่ในรุ่นเดียวกันก็แล้วกัน ก็คือดอกบาน คือรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นในลักษณะของติดผลแล้ว บางสวนก็เจออาการหนามจีบหรือหนามหัวจีบ อันเกิดจากเพลี้ยไฟ และก็เกิดจากความร้อนความแห้งแล้ง คือเป็นสององค์ประกอบนะครับ ส่วนที่สองดอกรุ่นนี้ที่ ผ่านการบานกำลังบาน ก็จะกลายเป็นเรื่องของปัญหาคือเพลี้ยไฟเข้าทำลาย ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้คงไม่ได้ไปเอาเรื่องของ พฤติกรรมของการขยายพันธุ์การเจริญเติบโตอะไรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือ เราจะต้องเข้าใจว่าเพลี้ยไฟนั้นถือเป็นศัตรูพืช ที่เราจะต้อง เข้าไปดูรายละเอียดในเรื่องของ เทคนิคในการควบคุม คือเราไม่สามารถที่จะไป ควบคุมเพลี้ยไฟไม่ให้เกิดภายในสวนของเรานั้น เป็นไปได้ยากครับ เพียงแต่ว่าถ้าเขาจะมาอาศัยอยู่ มาทำลายก็ขอให้ อยู่ในระดับต่ำหรือไม่มีผลเสียหายต่อ กรณีของทุเรียน ทุเรียนที่เสียหายชัดเจนก็คือผลแคะแกน และหนามหัวจีบ หรือหนามจีบ เราต้องเข้าใจนะครับว่าในส่วนของการทำลายของเพลี้ยไฟนั้น พฤติกรรมของเขาคือเขาใช้ปากเขี่ยดูด เพราะฉะนั้นเขาจะทำลายได้เฉพาะเนื้อเยื่ออ่อนๆเท่านั้น ส่วนเนื้อเยื่อแก่ๆเขาจะไม่สามารถทำลายได้ อันนี้คือเรื่องสำคัญที่เราต้องเข้าใจ ในส่วนที่สอง ลักษณะของการทำลายของเขานั้น ถ้าเขาใช้ปากเขี่ยดูดแล้วดูดซับสารอาหารขึ้นมาเพื่อ ตัวการเจริญเติบโตแต่สารบางชนิดที่อยู่ในตรงนั้นเนี่ยถ้าไปบวกกับความร้อนความแห้งแล้ง มันก็จะทำให้เนื้อเยื่อตรงนั้นน่ะเสียหาย มังคุดก็จะเป็นผิวลาย เงาะก็จะเป็นขนขนเกลียนขนแดงนะครับ ทุเรียนก็เป็นหนามจีบ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับว่าเมื่อเขาทำลายแล้ว ส่วนใหญ่เราแก้ไขไม่ได้ เพราะฉะนั้นในหลักการสำคัญเนี่ยเราก็จะต้องเข้าใจว่า ในเมื่อเขาทำลายเนื้อเยื่ออ่อนๆ เราต้องเข้าใจอีกส่วนหนึ่งนะครับว่า ช่วงที่ใบเปียกช่วงที่ดอกเปียกเขาจะไม่ทำลาย เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาเดินออกมาเนี่ยมันจะติดน้ำมันจะเหนียว ไม่ในพืชทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นมังคุดเป็นเงาะหรือเป็นทุเรียนดังนั้นสิ่งที่ผมเองพยายามจะอธิบายตรงนี้ก็คือว่า เราจะต้องเข้าไปทำการควบคุม ให้สารเคมีสัมผัสตัวเนี่ย เราก็จะต้องรอให้เขาออกมาซะก่อน อย่างกรณีอากาศประมาณสักเก้าโมงสิบโมงเนี่ยจะเป็นดอกก็จะแห้งใบก็จะแห้ง เป็นระยะเวลาที่เขาทำลายแต่พอถึงระยะเวลาที่มันร้อนจัด บ่ายโมงอย่างนี้เขาก็จะหลบไปไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นซอกหลืบ แต่ก็เป็นเรื่องของหลักการเฉยๆครับ ความจริงแล้วทุเรียนเขาก็มาอยู่ที่กลีบดอก มังคุดก็ไปอยู่ที่ใต้หูของมังคุดเป็นที่หลบอาศัย ที่ผมต้องอธิบายตรงนี้เนี่ยมันมีจุดสำคัญอยู่ตรงที่ว่า เวลาที่เราพ่น กับในส่วนของตำแหน่งที่เราพ่นด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาระบาดตรงไหนเราก็ต้องไปพ่นตรงนั้น เวลาที่เราพ่นนั้นเราก็ต้องพ่นสารเคมีในช่วงที่ พื้นที่ที่เหมาะสมก็คือ ใบแห้งแล้วดอกแห้งแล้ว ประการต่อมาสารเสริมประสิทธิภาพ สารจับใบมีความจำเป็น ที่จะต้องใช้ร่วม ในขณะเดียวกัน กลุ่มปัจจัยที่เราจะสามารถนำมาใช้ร่วมก็คือปัจจัยในลักษณะของกลุ่มพลังงานหรือกลุ่มบำรุง เหตุผลตรงนี้เนี่ยอาจจะไปค้านกับข้อมูลที่พี่น้องเกษตรกรได้รับ หรือจากผู้เชี่ยวชาญจากนักวิชาการจากอะไรก็แล้วแต่ครับแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นหลักการที่เราศึกษาเรียนรู้มาเราพบว่าในเมื่อเพี้ยไฟเนี่ยมันไปทำลายเนื้อเยื่อมันดูดซับพลังงาน ถ้าเราเติมพลังงานเข้าไป ความเสียหายเหล่านี้ก็จะลดลง เพราะฉะนั้นประการต่อมาที่ก็ย้ำก็คือว่าในเวลาที่เราจะพ่นเพลี้ยไฟ เราก็จะต้องมีปัจจัยในเชิงบำรุงซึ่งเป็นกลุ่มพลังงานนะครับจะเป็นสารในกลุ่มของ biostimulant สารอะโทนิกหรือสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในเรื่องของกรดอะมิโนหรือในกลุ่มของพลังงานในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตอะไรก็แล้วแต่อันนี้ จะเป็นส่วนที่เราใช้ร่วมได้ ประการต่อมาสารเคมีที่เราจะเลือกใช้ สารเคมีนั้นเราก็จะเลือกใช้ตั้งแต่อีบาเมกตินเบนโทเอตนะครับสมัยก่อนก็จะเป็นอะบาเมกติน มาถัดมาก็เป็นอีบาเมกตินเบนโทเอตปรับขึ้นมาก็เป็นฟิโปรนิลปรับขึ้นมาอีกก็จะเป็นกลุ่มที่เราใช้กันอยู่จะเป็นไทยามีท็อกแซมเป็นอะเซตรามีพินหรืออิมิดาโคลปริด อันนี้คือชื่อสามัญในปัจจุบันเนี่ยเราจะมีสารลูกผสมอีกนะครับแต่หลักๆก็อยู่ในกลุ่มพวกนี้ เพราะฉะนั้นในกรณีของการเลือกสารเคมีนั้น เราก็จะต้องดูถึง ความสามารถของพี่น้องเกษตรกร ถ้าเรามีความสามารถในการพ่นถี่ได้ เราก็อาจจะเลือกเอาอีบาเมกตินเบนโทเอตอย่างเช่นแจนไนท์ หรือว่าเราอาจจะใช้เป็นในกลุ่มของฟิโปรนิล แต่ถ้าบางครั้งเราต้องการการควบคุมเวลานาน เราก็จะใช้ในกลุ่มของสารเคมีที่มีผลต่อการควบคุมเพลี้ยไฟ เป็นอิมิดาโคปิกไทยามีท็อกแซมอะเซตามีพินหรือกลุ่มอื่นๆในขณะเดียวกันเรามีงานวิจัยที่ยืนยันผลครับว่าถ้าเราสามารถที่จะเติมกลุ่มยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินก็คือยาเชื้อบัวเลีย ซึ่งมีผลต่อการควบคุมเพลี้ยไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ใช้ร่วมกันไปในปัจจัยสามกลุ่มเวลาที่เราพ่นคือหนึ่ง สารเคมีในการกำจัดเพลี้ยไฟ สอง ยาเชื้อโบเวลินและสาม สารในกลุ่มพลังงาน นี่คือเทคนิคที่เราควรจะต้องนำมาใช้ ร่วมกัน แบบผสมผสาน ทีนี้ต้องมาดูแล้วครับว่าประเด็นที่เราเห็นณเวลานี้คือสองกรณีพอดอกเริ่มบะแตกดอกขาวเพลี้ยไฟมาแล้ว ในระหว่างดอกบานเพลี้ยไฟเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ถือว่าเป็นความเสียหายที่รุนแรงหรือยังยังนะครับผมต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรก่อนว่า เพลี้ยไฟที่เราเห็นณเวลานี้ เขามาอาศัยดูดซับสารอาหารจากกลีบดอก แต่มันเป็นสิ่งที่บอกให้เรารู้แล้วว่า โดยพฤติกรรมถ้าดอกทุเรียนบานเขาก็อาศัยอยู่ที่กลีบดอกแต่เมื่อกลีบดอกร่วงในวันถัดไป เขาก็จะหล่นลงมาอยู่ที่พื้นส่วนหนึ่ง ตามกลีบดอกอีกส่วนหนึ่งจะหลบเข้าไปอยู่ใน ผลอ่อนที่เพิ่งได้รับการผสมเกสรไล่จากตั้งแต่หางแย้ขึ้นไปจนกระทั่งถึงหลังตัวผลที่จะพัฒนาเป็นผลในอนาคตตรงนี้แหละครับเป็นจุดอันตราย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปสู่กระบวนการจัดการเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจว่า ในระยะดอกหอม เราจะต้องควบคุมให้อยู่ก่อนในระดับหนึ่ง คำว่าระดับหนึ่งก็คือเราอาจจะพบบ้างนะครับแต่ว่ามันจะไม่มีความรุนแรง ปีนี้สวนไหนบานสวนนั้นมามากสวนที่ยังไม่บานเขาก็ไม่มาครับเพราะเขารู้ว่ามันไม่มีอาหารจะกิน ผมย้ำนะครับว่าในระยะดอกขาวดอกแตกเราจะเริ่มเห็นนี่คือสัญญาณอันตรายที่เราจะต้องทำการควบคุมก่อน ครั้นพอหลังจากนั้น เข้าสู่ระยะดอกบาน เราพ่นอะไรไม่ได้ครับ มันเป็นระยะเวลาที่เราไม่ควรไปพ่นคือบางท่านเนี่ย ตัดสินใจวันนี้เลยครับว่า เพลี้ยไฟเต็มไปหมดเลยในช่วงดอกบานจะพ่นดีหรือยังไม่พ่นเพราะเราก็พอรู้ว่าในระยะดอกบานเนี่ยไม่ควรทำอะไร ผมตอบได้เลยครับว่าไม่ควร คือการทำงานเนี่ยมันจะต้องพ่นก่อนหมายความว่าตอนนี้มีหัวดอกเริ่มบานอันนี้พ่นได้ นิดๆหน่อยๆเล็กน้อยเราจะต้องจัดการให้หมดสามองค์ประกอบนะครับสารเคมี ตัวหนึ่งสารกลุ่มพลังงานที่ช่วยให้ติดอีกตัวหนึ่งนะครับและก็กลุ่มยาเชื้อบูเวลิน เราจะพ่นทั้งหมดภายในสวนให้ให้ลดปริมาณลง และพอถึงระยะดอกบาน เราก็จะไม่เข้าไปพ่นดำเนินการแต่ให้เราระมัดระวังตรงนี้ว่าเราจะต้องจดบันทึกครับ วันนี้ วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สาม และเมื่อเราเห็นว่าดอกชุดใหญ่บานวันนี้ เต็มที่ ให้เริ่มนับไปวันที่หนึ่งวันที่สองและวันที่สามหลังจากดอกบานสามวันดอกเขาจะโรยลงมาอยู่ด้านล่าง เมื่อเขาโรยลงมาอยู่ด้านล่างเนี่ยเราจะต้องรีบจัดการภายในทรงพุ่มทันที การจัดการภายในทรงพุ่มหมายถึงการพ่นเป็นละอองฝอยการพ่นในช่วงสายการ เพื่อที่จะควบคุมในส่วนของ เพลี้ยไฟที่เข้าไปอยู่ในใต้ปลอกใต้หมวก การพ่นห้ามพ่นในลักษณะแหลมจี้ต้องพ่นเป็นละอองฝอยเราสามารถพ่นได้ทันทีตรงนี้แหละครับคือจุดที่เขาจะทำลายจนกระทั่งเกิดอันตรายกับผลผลิตของเรา ดังนั้นจึงย้ำในช่วงนี้ก่อนนะครับว่า ท่านที่พบเห็นในช่วงดอกแตกดอกขาวดอกบาน ยังไม่สำคัญเท่ากับหลังจากดอกโรยแล้วเมื่อดอกโรยภายในการตรงนี้สามวันเราจะต้องทำการควบคุมทันทีด้วยปัจจัยสามกลุ่มที่ได้อธิบายมาช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา ห้าร้อยถึงแปดร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา สามร้อย กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ปัญหามอดเจาะต้นทุเรียนจะหมดไปหากท่านใช้ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน นวัตกรรมใหม่ สูตรสองพลังบวก ออกฤทธิ์ดูดซึมตาย กินตาย ถูกตัวตาย และไอระเหย ฟอสตาทรีน ฉีดพ่นเพื่อป้องกันและกำจัดมอดเจาะลำต้น หนอน เพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง และแมลงปีกแข็งในทุเรียน ได้ครบจบทุกปัญหาแมลง อย่าลืม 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 ใช้ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน ฟอสตาทรีน สินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์สุดยอดปุ๋ยเหลวเข้มข้นฉีดพ่นทางใบไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวละลายน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์พืชกินหมดได้ผลแน่นอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ใช้แล้วยอดและใบพืชเขียวสดใสเป็นมันพร้อมต่อการเจริญเติบโตและการออกดอกไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวขนาดแท้ที่ชาวสวนชั้นนำใช้มากว่า ยี่สิบ ปีไฮพาวเวอร์ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ สะสมอาหารสร้างตาดอกทำให้ออกดอกดีสม่ำเสมอทั่วทั้งต้นไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 ขยายขนาดทำให้ใบใหญ่ขยายขนาดผลทำให้ผลโตให้อย่าลืมใช้ปุ๋ยทางใบใช้ปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ได้ที่ร้านเคมีเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใกล้บ้านท่าน
ทอนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆสู่เกษตรกร
ไซโปแคลมาแล้วครับพี่สูตรจากอิตาลีแคลเซียมโบรอนของแท้ สะสมอาหารออกดอกออกผลดีแน่ ป้องกันผลแตกก่อนแก่รวยกันแน่แน่ๆงานนี้ ใช้ไซโฟแคลแล้วดีสุดๆส้มโอทุเรียนมังคุดชมพูละมุดก็ดี รวยกันเห็นเห็นแล้วท่านจะเป็นเศรษฐีต้องเลือกใช้ของดีไซโฟแคลซีดีจ้า
ไซโฟแคลสารแคลเซียมโบรอนของแท้สูตรน้ำใสสีฟ้าสำเร็จรูปจากอิตาลี แคลเซียมสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดและพืชผักต่างๆ ย้ำไซโฟแคลเจ้าของเดียวกับซิลิคอน สองพัน ผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจำกัดเอราวัณเพิ่มผลผลิตชีวิตผาสุก
ไฮแม็กคือธาตุอาหารเสริมแมกนีเซียมที่เหมาะใช้ฉีดพ่นกับพืชทางใบควรใช้ไฮแม็กฉีดพ่นระยะพืชแตกใบอ่อนเพื่อเร่งใบอ่อนของพืชให้แก่เร็วขึ้นปัญหาทุเรียนแตกใบอ่อนลูกร่วงจะหมดไปเมื่อใช้ไฮแม็กใช้ไฮแม็กฉีดก่อนเก็บทุเรียนสองเดือนไฮแม็กจะช่วยให้ทุเรียนแก่เร็วขึ้นและช่วยให้สีเนื้อเหลืองน่ารับประทานยิ่งขึ้นไฮแม็กเป็นผลิตภัณฑ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรหาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขาและร้านเคมีเกษตรทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้คงเป็นคำถามจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดนะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยเราได้ ดำเนินการเนื่องจากมังคุดเป็นเรื่องของมังคุดแต่ว่ามีประเด็นเรื่องของดอกทุเรียนที่ร่วงหล่นอย่างรุนแรงในหลายพื้นที่ก็ทำให้เกิดความสงสัย แล้วก็ตั้งเป็นประเด็นคำถามที่ต้องการคำแนะนำเร่งด่วนนะครับผมก็เลยตัดเป็นสาระไปก่อน ทีนี้ ส่วนของมังคุด วันนี้สิ่งที่เราจะนำเสนอเป็นความรู้เป็นความเข้าใจและเป็นในเรื่องของเทคนิคการจัดการ นั่นก็คือการที่เราจะหยุดปริมาณดอก อันเนื่องมาจากดอกจะดกเกินไป พี่น้องเกษตรกรครับผมต้องย้ำก่อนนะครับว่าบางครั้งเนี่ย เราเห็นภาพของคำแนะนำนับเห็นภาพของสื่อโซเชียลเนี่ย มีความ ดีใจมีความภาคภูมิใจ มีการนำเสนอข้อมูลในลักษณะว่าโอ้ดอกดกมากเลยออกทุกยอดออกทุกช่อนั่นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องสำหรับมังคุดนะครับ ผมพยายามที่จะให้อธิบายเห็นว่าการทำมังคุด เราจะต้องมีหลักการมีการวางแผนคือมังคุดจะต้องให้ผลผลิตทุกปี ไม่ใช่มากปีหนึ่งแล้วก็เว้นปีหนึ่งกรณีที่มันดกมากเช่นนั้นนะปีถัดไปจะไม่มีผลผลิตหรือมีผลผลิตน้อย ประการที่สอง ผลผลิตในแต่ละรุ่นเนี่ยควรจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน ในทุกปี อาจจะเหลื่อมกันบ้างบ้างบ้างน้อยบ้างก็ไม่เป็นไร ประการที่สาม ควรจะเป็นการออกดอกในลักษณะที่ให้ ดอกสมบูรณ์ดอกใหญ่อวบและก็ทำให้ผลโต ซึ่งนั่นหมายความว่าการเก็บเกี่ยวและการตลาดเราก็จะได้มูลค่าและก็ได้ราคา ดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะย้ำวันในวันนี้ก็คือ เมื่อเราพบว่าดอกมังคุดเราพอแล้ว เราควรจะหยุดการออกดอก สิ่งที่เราต้องเข้าใจต่อก็คือโดยพฤติกรรมของมังคุดนั้นท่านเห็นภาพนะครับหลังจากออกดอกเขาจะต้องแตกใบอ่อน ความจริงแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือตาดอกเปลี่ยนเป็นตาใบ ถามว่าเปลี่ยนเป็นตาใบได้อย่างไร เปลี่ยนเป็นตาใบได้จากคำสั่งภายในที่เขา สั่งให้ สร้างใบขึ้นมาเพื่อให้ใบเหล่านั้นไปเป็นส่วนในการส่งเสริมคุณภาพของผล เราจะพบเลยครับว่าถ้าหลังจากมังคุดออกดอกแล้วแตกใบอ่อน ในสัดส่วนที่ดีแล้ว เราจะเห็นเป็นมังคุดในพุ่มใบเหล่านั้นจะกางและก็เป็นตัวป้องกันแสงแดดป้องกันผิวกลากป้องกันความร้อนจากอากาศแสงแดด เป็นมังคุดผิวนวล นี่คือเหตุผลสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้ประเด็นนั้น เราก็ต้องเข้าใจต่อไปอีกว่าในลักษณะพฤติกรรมของมังคุดถ้าเขายังเครียดต่อไป เขาก็จะสร้างดอกต่อไปเพราะเขารู้ว่ามันจะตายมันก็ต้องรีบขยายพันธุ์ แต่ถ้าสุขสบายเขาจะหยุดการขยายพันธุ์คือหยุดการออกดอก ดังนั้นหัวใจสำคัญที่ผมอยากจะให้ท่านเป็นตัวที่ไม่ต้องไปหาซื้อเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการจัดการน้ำหมายความว่าเมื่อเราเข้าไปในสวนมังคุด ผมเจาะเป็นรายละเอียดเลยว่าต้น นี้ มองไปตรงไหนก็เห็นมองไปตรงนี้ก็เห็นมองไปตรงนี้ก็เห็นเห็นทุกส่วนที่เราเหลือบสายตามองก็แสดงว่าปริมาณดอกดี เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะปรับลำดับแรกคือ เปลี่ยนระบบของการให้น้ำ จากเคยให้น้ำห้าวันครั้งเจ็ดวันครั้งหรือสิบวันครั้ง อันนั้นคือได้ดอก แต่ เมื่อดอกพอแล้วเราจะเปลี่ยนระบบมาเป็นให้สามวันครั้ง จากห้าวันครั้งเจ็ดวันครั้งสิบวันครั้งมาเป็นสามวันครั้งพี่น้องเกษตรกรที่ ให้แบบนี้เนี่ย ตาดอกที่กำลังเคลื่อนออกมา เขาก็จะเปลี่ยนเป็นตาใบ ทีนี้ในการให้เนี่ยมันจะต้องปรับตัวที่สองครับคือปรับในส่วนของปริมาณน้ำให้น้อยลง คือไม่ใช่ให้เท่าเดิมนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราให้เนี่ยมันกระชั้นชิดเข้ามา จากห้าวันเจ็ดวันสิบวันมาเป็นสามวันครั้ง เราก็ลดเวลาลงมาแค่เพียงให้ดินนั้นชื้นอยู่ตลอดเวลา นี่เป็นวิธีที่ลงทุนน้อยที่สุด และเราก็จะได้เห็นภาพว่าตาที่กำลังจะเคลื่อนมาในชุดต่อไปเริ่มแหลมเริ่มมาเร็วแล้วก็กลายเป็นใบอ่อน ส่วนในกรณีถ้าเราต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เร็วกว่านี้ เราอาจจะเห็นว่าอุ้ยมังคุดดกเกินไปแล้วต้นนี้มันไม่ไหวแล้วมันมันมากเกินไป เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าณเวลานี้ ถ้าพี่น้องเกษตรกรเป็นผู้ที่ปลูกมังคุดท่านจะเข้าใจครับว่าเมื่อเดือนพฤศจิกาหรือเดือนธันวาเนี่ยมังคุดพนมมือออกมา แต่หลังจากที่ผ่านลมหนาวมาเนี่ยตอนนี้มังคุดหลุดออกมาเป็นวางไข่เป็นเม็ดแล้ว ไม่พนมมือแล้วครับ มีกาบสั้นๆมีไข่วางออกมาเป็นเม็ดเลยนั่นหมายความว่านี่คือรุ่นใหญ่แล้วเป็นรุ่นที่กำลังจะออกเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราควรจะหยุด นั่นก็คือการปรับน้ำถี่ เราอาจจะปรับเวลามาเป็นวันเว้นวันก็ได้ถ้ามันดกเกินไปหรือมันมีปริมาณมากเกินไป เร่ง เปลี่ยนตาดอกให้กลับไปเป็นตาใบ สรุปก็คือแล้วแต่ศักยภาพหรือความสามารถของพี่น้องเกษตรกรก็แล้วกัน จะเป็นวันเว้นวันยิ่งดี เวลาก็น้อยลง หรือถ้าทำไม่ได้ก็เป็นสามวันครั้งนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็น ลำดับที่หนึ่งคือเรื่องของการจัดการน้ำลำดับที่สองครับการใช้ปุ๋ยยูเรีย สี่ สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หว่าน ก็อาจจะเป็นสามขีดครึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโลตามขนาดทรงพุ่ม หว่านแล้วให้น้ำเลย วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ช่วยได้อีกในส่วนที่สองเป็นการเพิ่มเข้าไป เพิ่มเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมภายในครับให้เขานั้นได้รับไนโตรเจนไปบวกกับความชื้นบวกอากาศ การเปลี่ยนแปลงตาจะเป็นตา ใบได้ดีขึ้น ก็ไม่ได้ประโยชน์แค่นี้นะครับยังไปได้ประโยชน์กับดอกที่ออกมาแล้วเป็นดอกดอกก็จะใหญ่สมบูรณ์ขึ้น หรือท่านจะใช้ในส่วนของยูเรียราดกับกลุ่มอาหารเสริม ทางดินจะเป็น ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสองนะครับจะเป็น ที เค ซอยห้าเซอร์คอน เราราดทางดินเข้าไป เพื่อที่จะให้อาหารเข้าไปในดินบำรุงทั้งดอกรุ่นใหม่ และดอกรุ่นเก่า รวมถึงใบอ่อนที่กำลังจะเกิดขึ้น การลาดทางดินจะทำให้เขาได้รับประโยชน์ที่เร็วขึ้น เมื่อเราเพิ่มพบเห็นในลักษณะของตาเริ่มเปลี่ยนคือแหลม วิธีการนะครับท่านสังเกตง่ายๆว่าการเคลื่อนตัวของตาใบจะเร็วมากภายในสามวันสี่วันท่านจะเห็นเลยเขาพุ่งออกมา แต่ถ้าเป็นตาดอกนะสัปดาห์หนึ่งเขายังไม่ขยับเลยถ้ายิ่งไม่ให้น้ำยิ่งกลายเป็นดอกช่อไปเลย ดังนั้นต้องสังเกตตรงนี้นะครับ ส่วนต่อมาแล้วการพ่นทางใบล่ะ พี่น้องเกษตรกรครับ การพ่นทางใบนั้นเราไม่ได้มุ่งเน้นที่จะไปกระตุ้นให้เขาแตกใบอ่อน คือต้องเป็นคำสั่งภายในเพราะฉะนั้น เราอาจจะจัดการให้เพิ่มน้ำให้ทีหวานลาดทางดินใส่ปุ๋ย ขี้ไก่ใส่ได้ไหมใส่ได้เลยครับถ้าท่านคิดว่าปริมาณดอกท่านพอแล้ว แล้วเราก็ปรับน้ำให้ทีขึ้นทีขึ้น และเมื่อใบอ่อนเขาเคลื่อนตัวออกมา เราก็จะพ่นปัจจัยบำรุงทั้งใบอ่อนและบำรุงทั้งดอก ปัจจัยที่เราใช้เป็นหลักๆคือเราก็ไม่ต้องไปลงทุนมากมายนะครับเราก็แค่ใช้ในส่วนของปุ๋ยทางใบเป็นปุ๋ยสูตรเสมอจะเป็นไฮพาวเวอร์สูตรสิบห้าไบโอเมอร์สูตรยี่สิบมาริโกยี่สิบเอ็ดหรือในสูตรปุ๋ยต่างๆเป็นสูตรเสมอ หรือท่านอาจจะเพิ่มยูเรียขึ้นไปอีกสองขีดก็ได้ อาหารเสริมครบสูตรครับไมโครมิก เอฟ เอส เอส พี คูวัสนะครับอันนี้จะเป็นอาหารเสริมครบสูตร เราก็ใส่เข้าไป แค่เพียงเท่านี้ เราก็จะได้บำรุงทั้งใบอ่อนและดอก ถ้าท่านมีสารสกัดจากสาหร่าย หรือจะมีสาหร่ายอะมิโน มีกรดอะมิโนมีอะโทนิกท่านก็เพิ่มเข้าไปได้เพื่อที่บำรุงใบอ่อนและดอก ก็ต้องย้ำนะครับว่าใบชุดนี้มีความสำคัญมากเพราะใบชุดนี้จะ เมื่อโตเต็มที่แล้วเขาจะทำหน้าที่ผลิตพลังงานส่งมาที่ผลอันนี้คือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเขามีหน้าที่ในการพรางแสงลดความรุนแรงของแสงแดดอย่างกรณีสมมติว่าเป็นมังคุดในพุ่มเนี่ยเพี้ยไฟมาทำลายก็จะเป็นขี้กากน้อย หรือเป็นแค่ผิวลายไม่เป็นขี้กาก สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ